ว้าวว้าวเซอร์ไพรส์มากเลยนะฮะที่ทุกคนกำลังติดตาม channel รีนอยู่นะฮะผมรีนโก
อีทโคโลฟิลไม่พิ้วได้จังไดวะ
วันนี้เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะที่ดูปลามาแน่
Doopla cafe
ถูกแล้ว
แล้วเออตามนั้นแหละ
เออคือแฟนคลับเรียกร้องมาประมาณสี่ห้าพันคนเออยิกเลยบอกว่าเฮ้ยบังแม่งเล่นกันแบบ
โทรตามโทรตามเลย
หน้าโคตรโหได้แดกแต่ขนมหวานอะไรอย่างเงี้ยอืม
มาเลยให้มาเดี๋ยวนี้เลย ไม่มาได้ไงอ่ะพวกโทรตามเลย
ไม่มาได้ไงคือมันมีนัดอยู่ข้างหลังไงวันนั้นไปแค่สระน้ำใช่ไหมที่ทุกคนเคยดูใช่ไหมเดินไปแล้วก็บอกเฮ้ยไม่ไปแล้วสุดทางไม่รู้มีใครแถวๆเนี่ยบอกผมสุดทางแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้วที่ไหนได้มันยังมีอีก
ฝนตกวันนั้นฝนตก มีสถานที่อื่นอีก
เออเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันเลยนะแล้วจะพาทัวร์ทุกตารางนิ้วของที่นี่เลย
ไปให้สุดให้สุด ได้
ไปไปกันเลยดีกว่าทุกคน
ไป Mister Bombastic Mister Lover Lover
ไปไป
เดี๋ยวขอวัดอุณหภูมิหน่อยนะ
ปึ้ง
หืม
อย่างนี้ไปยิง
ลิงเป้า ร้านนี้เคร่งครัดครับผม ครับแล้ววันนี้นะครับเราได้รับเชิญแบบเป็นเกียรติมากเลยนะครับเราได้รับเชิญมาที่ห้อง วี ไอ พี เขาเลยนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูวันนี้นะเมนูอาหารจะเป็นยังไงบังลิน
ใช่ฮะ มีหลากหลายมากเลยนะฮะคือแบบโอ้โหประมาณ สามสี่สิบ เมนูอ่ะไม่ว่าจะเป็นน้ำจากอังกฤษยุโรปฝรั่งเศสคือมาหมดเลยอ่ะวันเนี้ย
อืม โต๊ะเนี่ยไม่รู้จะวางพอหรือเปล่าเมนูอาหารวันเนี้ยอันนี้
นั่นนะเดโอ้โหแล้วประมาณสองคนเนี่ยจะกินกันหมดปะเนี่ย
โอ้เก็บใส่ถุงกลับบ้าน
ใส่เป๋าใส่เป๋าเลย
เออเดี๋ยวเรามาคอยดูกันว่าเมนูอาหารนี่บางตัวเรายังไม่เคยได้ยินชื่อเลยนะว่ามันมีตัวตนอยู่จริงอะไรเงี้ยเราจะมาวันเนี้ยแหละอยากจะเห็นจริงๆเลยว่าเมนูเป็นไง
ก็นั่นนะเดโอ้โหแบบอาหารชื่อแต่ละอย่างนะคือดีกรีเจ้าของร้านนี่คือแบบจบจากไหนนะ
ยุโรปรัสเซีย
ยุโรปเออแล้วก็อีกแฟนเขานะคือมาจากอเมริกาเป็นคนชงกาแฟเป็นบาร์เทนเดอร์ของอเมริกา
ใช่ คือแบบอาหารนี่หน้าตาจะแบบมาจากทางยุโรปอะมาจากทางนู้นอะ
เป็นเป็นแบบว่าแนว Asian twist นะคือเขาก็เอามาประยุกต์
ประยุกต์ประยุกต์ประยุกต์กับไทย
ถูกต้องมันก็จะวับวับนิดนึงเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
แล้วบรรยา บรรยากาศในห้องนี่คือแบบบรรยากาศในห้องนี่คือจะแบบ
มันจะเงียบหน่อยมันจะเงียบ
มันจะเงียบหน่อยนะมาแบบวังเวงวังเวง
เหมือน เหมือนโดนคุมขังยังไงก็ไม่รู้เดี๋ยว
อย่างเงี้ย อยู่ไหนอยู่ไหนบอกกูไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ เหมือนโดนล็อกอ่ะที่ป่าเป็นห้อง วี ไอพี นะครับเป็นห้องแบบคือ
เออ
ดูได้เลยว่ามันเป็นห้องน่าจะเป็นไม้ไม้สักด้วยนะเนี่ย
แต่ป่าล็อกต้องถอดแว่นอ๋อถึงว่าดิผมใส่แว่นสีนี้เนี่ยแม่งก็เลยแบบร้องเด็กอืม
อ๋อใส่มันเลยมืดไง ไม่ใส่ไม่ได้ดิตอนนี้ต้องติดแว่นตอนนี้ติดแว่น
ไม่ได้เลยอืมเพราะว่ามันจะเป็นแพนด้าใช่ปะเคย
อยากหลบ หลบสายตาหลบสายตาช่วงนี้หลบสายตาสื่อนิดหน่อย
คือไม่ใช่อีทคอลฟิลแล้วช่วงนี้จะเป็นอีทแพนด้าอะไรอย่างเงี้ย
ติดตามคุณโรเบิร์ตสายควันอยู่ตอนนี้ผมแต่จะไม่ตามเขาไปนะไม่ตามไม่ตาม
ไปหวันแล้วล่าสุด
ไปหวานแล้วได้เดี๋ยวเรามารอดูเมนูกัน
โอเค
ครับแล้วดูนะครับภาพนี้เป็นภาพที่สวยงามมากเลยนะครับที่ทางร้านเขาจัดมาให้เราวันนี้นะครับพูดง่ายๆเลยผมจำเมนูไม่ได้เลยว่ามีอะไรบ้างเนี่ยต้องให้ทางร้านเขาจดมาให้นะครับ
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะมาแนะนำเครื่องดื่มก่อนเลยนะครับอย่างแรกเลยนะครับกาแฟมะพร้าวน้ำหอม
อืม หอมไหม
ได้อยู
เออมี่กลิ่นมะพร้าวเออ
ใช่ อย่างที่สองนะครับชานม white choc
เออไว้ชอล์ก
white choc แล้วก็นมสด
ชอล์กที่เขาไว้เขียนกระดาน
ใช่แล้วก็อย่างที่สามครับนมสดโคลูโตบาวดูก้าไม่รู้ว่าอ่านผิดหรือเปล่านะครับขอโทษด้วยนะครับคือว่าไม่รู้ชื่อจริงๆผมต้องให้เมียจดนี่นะครับแล้วก็โกโก้ป๊อปคอร์นนะครับ
อ่า โกโก้ป๊อปคอร์น
คอร์นโรยอยู่ข้างบนนะครับ
มีอืมเป็น texture ของเขา
ใช่องุ่นเกียวโฮโซดานะครับ
อ่าฮะ
อันนี้สวยงามมากเลยนะครับน่าโดนน่าโดนนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับกุหลาบโซดานะครับกุหลาบโซดาขอดมก่อนนะครับ
อืม อือหือ นี่นะฮะหมายถึงอันนี้นะฮะกุหลาบ
เอานี่นี่ครับแล้วดูแบบคือภาพนี่สวยงามมากเลยนะครับของกินเขาเนี่ยครับอาหารต่อไปเลย
เออ ใช่ อาหารก็จะมีเอ่อข้าวผัดปลาทูอะไรเนี่ยู
ปลาท มาตัวเดียวแล้วเรียกปลาทูได้ยังไง
ปลาทูมีสองตัว
อ๋ออยู่ฝั่งนู้นอีกตัวหนึ่งเอ
นั่นไงเออ้
ย
ปลาทูครึ่ง
ตัวครึ่งมาตัวครึ่งอีกครึ่งหนึ่งไปไหนวะเนี่ยปลากระพงราดพริกกะเพรากรอบ
อ๋อ
มีกะเพราราดมาข้างบนนะครับอุ้ยกรอบจริงอ่ะ
โอ้ยดูเสียง
กรอบจริงอ่ะใบกรอบอ่ะใบแก่งใบแก่ง
ใบสามใบสี่
ใบสามใบสี่แล้วก็ข้าวผัดน้ำพริกปลาทูนะครับ
นี่
โหทีเด็ดของผมเลยอันเนี่ยผมจอง
โอ้
คือพูดง่ายๆเลยเนี่ยอยากโดนอ่ะเดี๋ยวแนะนำให้หมดก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วก็ยำเส้นแก้วทะเล
มา นี่ ว้าวว้าว
ว้าวแล้วก็ เมี่ยงปลาทูนี่ไงครับปลาทูนะครับ
นี่เมี่ยงปลาทูแต่เป็นปลาวัดม่อนมาตัวเดียว
อืมแล้วก็ต้มยำน้ำข้นทะเล
เปิดหม้อไม่มีไม่มีข้าวสุกมีแต่ต้มยำ
เอ้ย ควันคนอะไรพร้อมแล้วก็สลัดกุ้งทอด
เออ เปิดไปเลย
สลัดกุ้งทอด
สลัดกุ้งทอด
นี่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 สลัดกุ้งทอดลีนยกโชว์หน่อย
นี่สลัดกุ้งทอด
ยกโชว์
อ่ะ
ผู้ชมเขาหน่อยว่ามันเป็นยังไง ส้มหยุดอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอส้มหยุด
สลัดกุ้งทอด
แล้วก็อันนั้นน่ะคืออะไรอ่ะไม่มีเมนูส้มตำอะไรอ่ะ
ส้มตำอังกฤษทอดเฮ้ย
ส้มตำ
มันฝรั่ง
ส้มตำมันอ๋อใช้มันฝรั่งทำเป็นไอ้นี่ทอดเหรอแล้วก็มีน้ำมัน
เออใช่มันเป็น texture ถูกเอาแล้วก็มาราดอย่างเงี้ย
ได้อันนี้คือครบหมดทั้งมวลนี้นะครับคือผมจำไม่ได้จริงๆผมต้องให้เขาจดมาเนี่ย
อ่ะ ได้ ความที่มันเยอะและหลากหลายมากนะที่นี่คือจัดมาให้กันแบบว่าอิ่มหนำสำราญกันเลยทีเดียว
ใช่คือว่าอดอาหารรอเป็นเดือนน่ะเนี่ยผมก็มารอกินวันเนี้ย
ใช่ อืมเพื่อนผมนี่เบ้าตาดำเลยคือว่าอดอาหารมาหลายวันนะข้าวปลาไม่อยากจะกิน
รอที่จะ คือทางร้านโทรไปนี่ผมอดอาหารรอเลย
อืม
แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลองชิมดูนะครับว่ามันอีหยังกัน
ได้ได้เอาเริ่มที่เมนูแรกเลยดีกว่า
ได้ อืมว่าไปนี่อ่ะนี่อ่ะมันอยู่ข้างหน้าเราเนี่ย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 เอาไม้จิ้มเขาแบบอาหารเขาสวยงามมากเลยจริง
<laughs> นี่อ่ะ ได้จัดไป อันนี้เป็นข้าวผัดน้ำพริกปลาทู
ข้าวผัดน้ำพริกปลาทูนะครับเดี๋ยวเอานี้ลบหน่อย
เออมี texture รายละเอียดกันมันก็จะมีไข่ต้ม
อืม
อืมแล้วก็ปลาทูมาครึ่งซีก
อืมคือพูดง่ายๆเลยคือแบบสวยงามอ่ะเดี๋ยวเราลองมาชิมรสชาติลิ้นจ้วงเลยรออะไรล่ะครับ
อ๋อ ใช่ โหมันว้าวมากๆเลยนะทุกคน
ถ้ายังไงผมกินมุมมามก็อย่าว่าผมนะครับเพราะว่าผมแบบคือแบบบ้านๆน่ะ
อืม นี่นะครับ
ลองดูลองดู
แล้วก็เขากินยังไงอ่ะตักไข่ต้มมาด้วย
คือผมยังไม่เคยกิน ยังไม่เคยกินอาหารดีๆแบบนี้มาพูดง่ายๆเลยผมไม่เคยกิน
อ๋อ อยู่แต่ป่าส่วนใหญ่อืม
อืม อยู่บ้านนี่เมนูสำคัญเลยครับไข่ดาวครับ
หลบรถสายตรวจอะไรเงี้ยสายตรวจมาหลบไม่ค่อยได้กินไม่ค่อยได้เจออะไรหรอก
คิดดูอยู่บ้านผมกินไข่ดาวเงินสดไม่มีซื้ออ่ะไข่ยังต้องไปดาวมาคิดดูเอาละกัน
โอ้โห ผ่อนเดือนละสี่ห้าพัน
อือหือ แล้วก็ไอ้ลีเอาน้ำพริกราดด้วยดิ
เขามาโยนให้ก่อน ลาดแล้วนี่ไง
อ๋อเดี๋ยวเราลองชิมข้าวอันนี้และลืมแนะนำนะครับอันนี้ทีเด็ดของร้านเลยนะครับข้าวเปล่า ข้าวเปล่าต้องมีอยู่แล้ว
อืมเฮ้ย
อันนี้เป็นข้าวที่ว่าเขาผัดมากับน้ำพริกเลยใช่ป่ะ
น่าจะเป็นข้าวหอมมะลินะตาฉัดเบ้าไม่รู้
ช่วยกันช่วยกัน
สุดยอดน้ำพริกก็มีความแบบว้าวนะอร่อยด้วยสุดติ่งจริงปลาทูอ่ะปลาทูเป็นไง
กินดีๆระวังก้างคือแบบแค่นี้อย่างเดียวไม่ยังไม่ราดอันนี้คืออร่อยแล้วอ่ะข้าวเขาอ่ะ
อืมทำไมเขาถึงเรียกว่าก้างอ่ะทำไมเขาไม่เรียกกระดูกวะนะ
อื
กระดูกปลาทูเงี้ย
ม นั่นนะสิโอ้ยข้าวนี้แบบกินได้เลยเนี่ยราดหน่อย ตามด้วยแตงกวาหนึ่งชิ้นดูดิเนี่ยถือมือเดียวสองอันเลยเนี่ยแล้วจะเป็นอืม
อืม อันนี้อันนี้ดีกว่ายำเส้นแก้วมองมองเห็นไม่เอ้ยมองไม่เห็นเส้นเลยเพราะว่ามันเป็นอืมเส้นแก้วไง
อืม มันใส มันใสมันใส
ใช่ปลาหมึกวับวับ
อืมเป็นทะเลใช่ไหมยำเส้นแก้วทะเลใช่ไหม
ใช่ยำเส้นแก้วทะเลนะครับแล้วก็มีหมูยอเฮ้ยไม่ใช่เกือบแล้วเกือบแล้วนี่ร้านอิสลาม
ไม่ใช่ร้านอิสลามนะครับไม่มีหมูครับ
เออ ไม่มีหมูไว้ใจได้ร้านร้านทุกร้าน
ใช่ ใช่คือมันมันยังไงอะคือกุ้งนี่แบบ
เส้นนี้รู้สึกว่ากัดเข้าไปแล้วมันจะกรึบกรับกรึบกรับเลยนะเป็นแบบเส้นแก้วอ่ะอืม อืม เฮ้ย
อยากจะกินให้พร้อมๆกันทีเดียวเลยเนี่ยตอนเนี้ย
อืม texture ของมันคือต้องเราต้องบีบมะนาวไป
อืม ลองชิมดูดิมันเป็นจังได
จังซี่หวา
อืม ปลาหมึก
หอยหอยหอยอืม
กุ้ง หอยคือทะเลจริงๆ อือหือไม่เสียแรงที่อดอาหารรอวันนี้ อือหือท่านี้ไม่เคยพลาดเลยแหละ
มันฟินแบบอือหือ
อืม เกือบหงายไปข้างหลังแล้วเมื่อกี้
แล้วก็เป็นอันนี้นะ
สลับไปสลับไป
อันนี้อันนี้จะเป็นแบบส้ม เศษทอด
ลองเอาน้ำราด
แล้วก็ทำไงอ่ะ
น้ำราดเลยเปล่า
เราแม่งคนบ้านนอกเลย ดูความกรอบนะทุกคน
อืมโอ้ยเอาต้มยำหลบก่อนเดี๋ยวเขาไม่เห็น อือหือพื้นสั่นนะ เขาใช้มันฝรั่งทอดเหรอลีนหรือยังไง
ใช้มันฝรั่งมาทอด
มันไม่ใช่เป็นมะละกอใช่ไหมคือใช้มันฝรั่งใช่ไหม
ใช่คือเป็นแบบแนว Asian twist นิดนึงแบบดัดแปลงมา
ใช่เขาคือเขาแบบพูดง่ายๆเลยแบบพูดแบบภาษาบ้านๆเลยคือเขาแบบผสมผสานระหว่างยุโรปกับไทยป่ะประมาณนั้นป่ะ
อืม ใช่ใช่รสชาติดีทุกร้านเอ้ยรสชาติดีทุกจาน
ดีทุกอย่าง
อืม
เป็นเนื้อมันฝรั่งเหรอ ต้มยำเกือบหก
สุดยอด
เดี๋ยวน้ำลินเอาอะไรก่อนเลยเพื่อน
องุ่นเกียวโฮดีกว่า
องุ่นแก้วโฮได้ดี
อืม
คือแบบรสชาติก็คือแบบโอเคเลยอ่ะ
โอ้โหน้ำก็แบบมีความแบบว้าวๆตรงที่ว่าคือข้างล่างมันมันจะเป็นแบบองุ่นนะแล้วพอดูดเข้าไปปุ๊บจะมีโซดาทิ่มหลอดลงไปแล้วโซดามันก็จะพรวดขึ้นมาอย่างนี้เลยเออฟู่ฟ้า
อ๋อมันเป็นน้ำองุ่นโซดาใช่ป่ะ
อะไรเงี้ย อืมฟู่ฟ้าแบบกินก็แบบ
แล้วมี
เต็มปากหมดเลย
ไหนลองว่ามันมันมีอะไรอยู่ในแก้วด้วยเนี่ย
เอ่อน่าจะเป็นไข่มุกว่ะเป็นแบบเจลลี่นะมีเจลลี่แล้วก็มีเป็นส้มส้มเช้งนะส้มเช้งชิมร้อยชิงล้านแล้วก็สตรอเบอรี่ชีสเค้กเออ
สตรอเบอรี่ อืม คืองดงามอ่ะ
รวมดาราอืม
อืมรวมดาราสวยงามอ่ะแล้วก็ ขอชิมให้ครบทุกอย่างแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาต่อยทีหลังนะ
ได้
นี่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 
อันนี้เรียกว่าอะไร
ปลาอะไรวะลิน
ปลากระพง
ปลากระพง
อืม ทอดน้ำปลาผัดกะเพรา
ที่ว่ามีกะเพรากรอบๆอยู่ข้างบนใช่ไหม
ใช่เนี่ย
เออมันต้องกินแบบนั้นแหละนี่อ่ะโรยเกลือเลยทีนี้อุ้ยกะเพราก็จะกรอบจริงนะ
อืม กรอบเพี้ย
คือแบบ
กรอบเพี้ยพระลั่นโพเพ
สวยงามสวยงามขอชิมขอชิมรสชาติหน่อยเพิ่งเคยกินครั้งแรกครับจริงๆแบบเนี้ยปลากระพงอ่ะกินมาหลายเมนูแต่ไม่เคยเจอแบบนี้
ใช่นี่เป็นเมนูใหม่ของทางร้านเลยนะครับแนะนำเลยนะถ้าใครอยากจะมากินนี่สั่งเมนูมานี้นี่แบบวับวาบเลย
อืม
กรอบเพี้ยพระลั่นโพเพได้หมดถ้าสดชื่น
ได้หมดแล้วสดชื่นตักให้เพื่อนก่อนด
ยังฟ้าร้องพอดีอยู่โอ้โหิ ขอบคุณครับ
เนื้อปลาโดนๆเลยอ่ะ
อืม
เอากะเพราโรยหน่อยกะเพราโรยหน่อยโอ้ย แหม เน้นคือมันรสชาติกะเพราทอดเราก็ไม่เคยกินเหมือนกันไงเคยกินแต่ผัดกะเพรา แต่กลิ่นมันแบบเป็นกลิ่นผัดกะเพราเลยนะ หอมหอม หอมกะเพราแบบเออมี texture มีอารมณ์ในการ
การกินเนี่ยเรื่อง
อืมว่าไป
Run.
โอ้โหโอ้โห อย่าทุบโต๊ะนะเดี๋ยวโต๊ะก็สั่น
ไปหวันเลยอ่ะคือแบบ
แบบรสชาติ
กินเข้าไปนี่แบบอารมณ์แบบอยากจะไปหวันเลย
เนื้อปลาแบบโดนว่ะลิน
อืม
อืมเราก็เอาน้ำพริกปลาทูราดไปนิดนึงดิ
เป็นแบบแนวผสมผสานใช่ไหมน่ะ ใช่เดี๋ยวเราต้องแบบ เฮ้ยแต่ว่าปลาพงอร่อยมากเลยว่ะ
อ้าวเมนูต่อไปอะไรสกิริน
เป็นปลาทูเมี่ยงเมี่ยงปลาทู
ปลาทูเดี๋ยวเราเอาปลานี้หลบนิด
อืม ไม่ใช่เมี่ยงปลาเผานะเมี่ยงปลาทู
ปลาทูแต่มีตัวเดียวเรียกปลาวันได้ป่ะ
เมี่ยงปลาวันได้
ตอนนี้หลบก่อนนะ
คือเขาก็จะให้เป็นแบบคล้ายๆน้ำจิ้มซีฟู้ดป่ะหรือว่าน้ำพริกอ่ะ
เป็นแบบน้ำจิ้มเขาไงไม่ไม่ใช่น้ำอันนี้เป็นน้ำพริกกะปิแต่อันนั้นเป็น
อ๋อ เป็นน้ำจิ้มถั่วนะแบบอารมณ์แบบน้ำจิ้มถั่วลองดิ
อย่ารอช้าดิครับคือ
เขากินยังไงวะ
ดูดูดูดิว่ามีอะไรบ้างเนี่ยลองลองบอกให้ผู้ชมดูหน่อยดิว่าเครื่องเคียงมีอะไรบ้างบีบมะนาวเลย
อืม มะนาวแครอทมะเขือเทศหรือบักสีดานั่นเอง
อ้าวเนื้อปลาเราต้องใช้มือนะครับคือมันจะเป็นอะไรที่แบบอรรถรสอะอารมณ์ได้อะต้องใช้มือจริงๆนึกถึงโต๊ะเลยโต๊ะชอบแกะปลาทูใส่จานให้ตลอดเลยโต๊ะกลัวติดคอไง
โอเค เออเป็นอารมณ์อารมณ์ อืม โอ้ รำลึกถึงเลยนะ
ลำลึกถึงเลยมะนาว
ยืนขึ้นก่อนแป๊บหนึ่ง
ไว้อะไรก่อน
ไว้อะไร
เอามะนาวราดตรงไหนวะลิน
น่าเออน่าจะผมไม่เคยกินจริงๆนะเนี่ย คือเราแบบกินแบบตามที่เราแบบไอ้นี่เลยนะ อืมเขากินยังไงเนี่ยสรุปมีตักมีมาคนละก้อน อ่าแล้วก็ปลาทู อืมเนี่ยอ่ะ ปลาทูมาแล้วไอ้นั่นคนละก้อนปึ๊บแล้วก็
ยังไงดียังไงดี
มีมาคนละก้อนใช่ป่ะแล้วก็น้ำจิ้มน้ำจิ้มโรย
มันไม่ใช่หมี่มันเป็นขนมจีนนะลินชอบแตงกวา
อันนี้ก็จะเป็นแบบเครื่องเคียงไงเวลาเรากินหมี่กับปลาทูไปแล้วใช่ป่ะ
อ๋อคือเราเราเอาน้ำจิ้มมันตักใส่ปลาเลย
เออ ใช่
แล้วก็ไอ้พวกนี้ก็จะเป็นเหมือนกับแก้มไงกรุบกรุบ
คือแบบตามได้ตามได้ทีหลัง
อืมใช่มีอัญชันด้วยนะ
อันชันอย่าไปกินนะเดี๋ยวปากม่วงนี่นะ
แน่แน่ดูคำโตๆนะ
เอาเอาลิ้นก่อนลิ้นก่อน บวกเข้าไป
อืม
ไม่ต้องทุบแล้ว โต๊ะกระจายมาหลายหลายที่แล้วเนี่ยโต๊ะกระจายมาเนี่ย
ร้านเขาพังหมดแล้วนะ
เป็นไง อือหือ ตามด้วยแตงกวา
คืออารมณ์นะในความคิดของผมนะอารมณ์เหมือนแบบขนมจีนน้ำพริกนะเพราะน้ำจิ้มเนี่ยพอเราไปเข้ากับเส้นใช่ป่ะมันก็จะเหมือนแบบขนมจีนน้ำพริกแล้วก็มีเนื้อปลาทูมาเป็นเป็นแบบเออเป็นความคิดสร้างสรรค์ที่ดีนะ
เมนูต่อไป
เมนูต่อไปมาเลยสลัดกุ้งทอด
เนี่ยนะหรือสลัดกุ้งทอด
อือหือส้มหยุดอีกแล้วเนี่ย
อือหือต้มมาหยุดไว้ก่อนเลยเดี๋ยวขอกินตัวกุ้งก่อน
ส้มหยุด อืม <laughs> ไม่เล่นแล้ว
อืม
อืมกุ้งกรอบกรอบ
กรุบกรุบให้มันดู
โอ้ย ยังไม่แหกยังไม่แหก
บอกเป็นอย่างดอก
อ่ะเขาทำอย่างนี้ฮะ
เออดิ
แล้วก็สลัดเงี้ย มันติดใช่ปะล่ะ
อืม ก็เรียกสลัดแล้วนะ
<laughs> เป็นช้อนไง
นี่แหละเดี๋ยวดูตอนเรากลับไปแล้วในผู้บัญเช็ดจะ
อืม <laughs> สลัดใส่เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบไม่ระวังนะแต่คือแบบวันนี้เราต้องรีบกินจริงๆเพราะว่าเดี๋ยวต้องออกไปเดินข้างนอกอีกที่เที่ยวเขาเยอะที่เนี่ย
อืมกรอบกรอบ คือแบบเออเคยกินแต่แบบสลัดโรหรือว่าสลัดแขกอะที่เป็นแบบเหมือนคล้ายๆยำสลัดนะแต่เนี้ยคือแบบเอามาใส่เอ่อมายองเนสใช่ไหมเป็นแบบน้ำสลัดแล้วก็มีผักมามีกุ้งกรอบให้แบบ
อืม
texture ที่ดีให้รสสัมผัสที่แบบ
คือแบบคนรักสุขภาพอ่ะ
พอกินเข้าไปนี่รู้สึกแบบว่าอือหือสดชื่นนะเพราะว่ามีส้มมาให้ด้วยตัดเลี่ยน จัดไปจัดไป
น้ำอะไรดีวะเราของเราเนี่ยรออันนี้เลยแหละมะพร้าวอะไรวะลีน
มะแพร
กาแฟมะพร้าวอ่อน
อืมมันรวมกันเป็นมะแพรไปแล้วอ่ะ
อืม
อืมกาแฟกับมะพร้าว อือหือผมว่ามันสุดยอดเลยนะเว้ยนะ
ลองชิมดูดิคือกาแฟแล้วก็มีรสมะพร้าวด้วย
ใช่ไหม เออเขาท่าป่ะ
เด็ดว่ะอันนี้ขอหลอดเดิม จะได้ช่วยกันประหยัดประหยัดพลังงานนะครับอันนี้เป็นชานมใช่ไหม
<laughs> ชิมเก่าเลย ชานมไว้ช็อกโกแลต
หืมแบบสีขอดมก่อน
ขอดมขอดม อย่าดมอย่าดมถ้ามันขมคอ
หืมคิดถึงพี่โรเบิร์ตเลยอะคือชานมตลาดนัดที่เราเคยกินตามรถตามอะไรนี่พอมาเจอนี้นี่คือแบบคนละเรื่องกันเลยนะ
อ่ะ คุโรบุโตะ
เกาหลีหรือเกาหลังเนี่ยต้องเหน็บไว้เลยเนี่ยจำไม่ได้จริงๆอะแต่รู้แหละอะไรโตๆเนี่ยแหละ
อืม
เหมือนชานมไข่มุกมากเลยเนี่ยเดี๋ยวเอาชื่อจริงๆเลยนะนมสดโคคูโตะบาวดูก้า
อ๋อบาวดูก้าไงความหวานไงของน้ำตาลอ่ะบาวอ่ะน้ำตาลทรายแดง
ดูก้า บราวอ๋อเพราะว่าไอ้เรื่องภาษานี่ผมไม่ได้อะไรมากมายเพราะว่าผมป
อืมมันเป็นกลิ่น
สี่แปดปีอ่ะกว่าจะจบป
เออ
หกนี่ก็รวมรวมกันแล้วก็หลายปีอยู่อ่ะ
<laughs> ใช่ไหม
โกโก้ป๊อปคอร์นโกโก้ป๊อปคอร์น
อืม <laughs> คือแบบน้ำนี่
คือแบบเนี่ยดูเลยคือแบบจำไม่ได้จริงๆเขามาหลายอย่างวันเนี้ยคือแบบ
อืม
ลีน
texture ของมันก็ใส่ป๊อปคอร์นโรยไว้ข้างบนนะ
เฮ้ยป๊อปคอร์นเขาแบบมีหวานหวานอยู่ข้างบนด้วยนะ
อื้อหือช็อกโกแลตคือแบบตีขึ้นมาเลย
เปิดเปิดเปิดชิมป๊อปคอร์นดิเปิดดิ
อือหือจัดไปเด้
ชิมป๊อปคอร์นดิมันเป็นยังไงวะ เออป๊อปคอร์นคาราเมล งานเนี่ยมีจ้วงอ่ะ
อือหือกรอบเพี้ย
จริงว่ะ
อืม
แล้วก็เมนูต่อไปอะไรวะลี
กุหลาบ
เฮ้ยเอากุหลาบมาทำน้ำ
ใช่ดิเป็นความคิดที่แบบ
จริงเป้าเนี่ย
อืม
กุหลาบโซดานะครับอันนี้เป็นกุหลาบโซดา
ใช่ดิ มันได้กลิ่นกุหลาบไหม เอาดี
อื้อหือดึงดาว กินแบบจะกินกุหลาบผมไม่รู้เพราะว่ามันมีส้มส้มกลิ่นส้มมันบังหมดไงแต่เราต้องลองชิม
ๆใช่
ลองชิมดูรู้เลยดูที่กุหลาบอยู่ตรงไหน
ลองดุงดู ลองดึงดู เออว่ะ
เป็นเป็นรสกุหลาบเลยนะเป็นเหมือนเราดมดอกกุหลาบแล้วมันเป็นกลิ่นนั้นเลยอ่ะ
จริง ใช่
แล้วความ
เออว่ะว้าวมากเลยนะแบบเฟี้ยวเลยอ่ะ
คือเพิ่งจะเคยกินเนี่ย
อืมเป็นแบบรสกุหลาบเลย
เออเด็ดอันเนี้ยเด็ดใครมาลองสั่งดูได้คือเป็นกลิ่นกุหลาบเลยอ่ะคือแบบคือเรื่องน้ำไปแล้วนะ
ใช่
เดี๋ยวเราเหลือต้มยำอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวเราจัดเลยเพราะว่าตอนนี้ตากล้องไม่ไหวแล้วอ่ะตากล้องแบบ
มือไม้สั่น
ชิม ยังไง
เลื่อนมาเลื่อนมา
เพราะว่าเราทำโต๊ะเขาเปื้อนอะไรอย่างนี้ผมขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้ผมแบบหิวมากอ่ะไม่เคยเจออ่ะ
ใช่ว้าวๆเลย
เปิดเปิดเลยน้ำข้นจริงว่ะ
อือหือ ดูน้ำเป็นต้มยำน้ำข้นจริงๆนะทุกคนแบบว้าวว้าวเลยนะทุกคน
จริงน้ำข้นจริงแล้วคือตักไปเนี่ยไม่ไม่นี่เลยอ่ะคือเป็นแบบ
ใช่ทุกคนดู
ตักไปเจอเจอกุ้งเจออะไรอ่ะ
ปลาหมึกหอยนี่คือแบบเน้นๆเลยนะทุกคนผมบอกให้เลยว่าสมมากเลยกับที่ทุกคนจะมากินนะนะ ไม่ใช่อะไรเจอตะไคร้
อือหือ แบบเข้าถึงเครื่องนะ
อืมถือว่าไฟอันนี้เป็นไฟเย็นนะทุกคน
อือหือ
ไฟที่เราเห็นคือเอามือจับเล่นได้นะทุกคนมันเป็นไฟเย็น
แอล อี ดี
อืมเป็นไฟ มัวแต่หืมหืมอาหากันอยู่
ผมช้ากันไม่ได้เพราะวันนี้ผมต้องไปเดินล่องข้างหลังด้วย
ใช่ ใช่ทุกคนแล้วไปเจอกันข้างนอกทุกคน
ไป ครับแล้วนี่เราก็ มาเป็นที่มาของร้านดูปลานะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะมีปลาจริงเปล่า
ใช่ฮะเป็นบรรยากาศตอนเย็นๆเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะหว่านอาหารปลาเลยมื้อเย็นของมัน
อาหารปลาไป
อืมมื้อเย็นของมันเลย
ปึ๊บ เป็นไง
เป็นยังไงโอ้โหดูทุกคนดูทุกคนมีสีส้มสีแดงสีดำสีชมพูสีเหลืองโอ้โหหลายสีจริงๆ
เป็นไง ปลาคาร์ฟ
มีสีดำด้วยนะฮะ
ปลาคาร์ฟนี่ปลาอะไรเนี่ยปลาคาร์ฟเนี่ย
ปลาคาร์ฟปลาผู้ชาย
อืมตัวผู้ตัวผู้
อืม ใช่ใช่ถ้าปลาตีนี่หงายท้องอืม เราจะมาต่อจากความเดิมตอนที่แล้วนะเพราะว่าเรายังไปไม่ถึงจุดหมายที่เราตั้งใจเอาไว้
ตอนที่แล้ว
ไป
คือระยะทางพิสูจน์ม้านะครับเอ้ยไม่ใช่
เราจะเดินไปดู <laughs> ระยะทางพิสูจน์มา
พิสูจน์ม้าไม่ใช่
การเวลาพิสูจน์ตัว
อืม
<laughs>
ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังเป็นยังไงนะครับ
ใช่อันนี้ก็แบบข้ามสะพานซุ้มคือทำแบบดีมากเลยนะดูเดี๋ยวมีซุ้มจากอะไรเงี้ยสร้างจากโครงเหล็กมา
คือระหว่างทาง แล้วคือ
คือ
บ่อนี่คือเชื่อมต่อกันหมดเลยใช่ไหม
ใช่ถือว่าเป็นความคิดสร้างสรรค์ที่ดีน้ำที่เราเห็นแบบคลองบางกะปิก็ยังเป็นคลองบางกะปิเหมือนเดิม
เป็นเป็นเป็นไอ้นี่ไงเป็นตะกอนมันไง
<laughs> อ่าคือมันเป็นตะกอนเฉยๆนะ
อ่า
นี่มันเป็นยังไงข้าวหลามหนองมนคนชลบุรีใช่วันนี้ทำเวลาหน่อยเดี๋ยวมืดเดี๋ยวมืดไปกันทางนี้เลยป่ะเนี่ยนี่ไงทางเดินเขามีข้างล่างแต่ว่าเราไม่ต้องลุยหญ้าได้ไม่ใช่แล้วเขาทางไหนอะทางนี้ป่ะใช่นั่นแหละทางเดินนี่เลยนะถูกต้อง ตอนนี้นะฮะเราอยู่กันในป่าอเมซอน
อันนี้นะฮะก็มาถึงอีกจุดหนึ่งแล้วนะจากความเดิมตอนที่แล้วเราไม่ได้มานะทุกคนผมบอกได้เลยว่ามันว้าวมากๆเลยนะฮะทุกคนเพราะตอนนี้เรากำลังจะเดินเข้าไปในซุ้มไม้ไผ่ที่มันมืดมากๆแล้วนะทุกคน
อืม
อืมเป็นแบบถ้าเกิดว่าใครที่ขาดแคลนนะฮะสายเขียวก็มาขอเขาได้ไม่รู้เขาจะให้หรือเปล่านะฮะทุกคนตรงนี้เป็นโซนป่าไผ่นะฮะก็เป็นบรรยากาศที่ตอนเย็นๆนี้มันจะมืดครึ้มนิดนึงนะฮะทุกคนนั่นไงมันนั่นไงมันทุกคนตากล้องตกใจไปทีหนึ่งทุกคน
นั่นไง
คือท้องฟ้าเนี่ยมันมาไกลมากๆเลยนะทุกคน
เดี๋ยวนั่งคุยก่อนเดี๋ยวว่ากัน
ปลายังมีอันนี่ดูดูหู
เอ้ยปลามาอย่างนี้เลยว่ะ
จี๊ดเออ ไม่น่าน่าเอาอาหารมา
นี่ถ้ามีอาหารปลานี่แม่งขึ้นเลยเนี่ย
นั่นน่ะดิตรงนี้ได้กินบ้างเปล่าไม่รู้
เฮ้ยปลามาอย่างนี้เลยนะ
เห็นขอบตาดำๆเนี่ยเหมือนไม่ได้กินข้าวเลยด้วย
อือหือ นั่นไงไอ้ตรงนี้อดกันหมดไอ้ตรงโน้นมากินกันยับเลย
เนี่ยคนที่คนจีนที่เขากินเหล้าเขาบอกว่ากินสามจอกนี่คืออันนี้ใช่ไหม
นี่ไง นี่แหละสามจอก
จะกินหยิบจอกมาสามอันใช่ไหม
เนี่ยหนึ่งจอก
อ๋อ ขอข้าขอคารวะ
หนึ่งจอกได้เอาไป โอ้ยมาแล้ว
มันว้าวเลยว้าวว้าวเลยโอ้โหทุกคนเป็นยังไงฮะนี่เค้ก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 อะไรอ่ะ
เค้กอะไรเค้กช็อกโกแลตแล้วก็เค้กอันนี้เป็นเป็นสตรอเบอรี่
ต่อ อันนี้น่าจะเป็นสตรอเบอรี่ชีสเค้กนะ
อืมใช่เลยเนี่ยหลายสีด้วย
เออ อืมแล้วก็อันนี้จะเป็นแบบช็อกโกแลตลาวา
รู้นะมันมีช็อกโกแลตมาราดด้วย
ใช่
ที่รู้ๆนะ แต่ที่ไม่รู้เราก็ไม่รู้นะ
ต้องลองดิ ต้องลองดิ
อืม ต้องลองอยู่แล้วล่ะ
อืม
อืมชีสเค้กนะทุกคน
อันนี้ยากเหรอยาก
นุ่มเลยทุกคน
เขากินกันอย่างไงอะ
ว้าวเลย
แกะใส่
เฮ้ยเอากรอบลงไปเลยเปล่า
เฮ้ยมันมีพลาสติกอยู่เนี่ย
เร็วมัน
อ๋อนี่ไงเปลือกก่อน อย่ากินเลย ไม่ได้
ขาดเลยเด็ดขาดเลย
เอาถ้าเรากินอย่างนี้เราต้องรักษา
ใช่สมดุลของธรรมชาติ
ใช่ ธรรมชาติของเราเรา
ใช่เดือดร้อน
ไม่ย่อย
พลาสติกนี่สิบยี่สิบปีเลยนะ
อืม
ไม่ได้ว่ะ
มันนี่มันหมุนอย่างนี้นี่ มันมีเปลือกของมันอยู่เนี่ยเออ นี่ กวบดิกวบดิ กวบนี่นะกวบลาดเลยว่ะลิน
พลาดเลย
ก็คือถ้าวันนี้มีผิดพลาดอะไรผมก็ขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าผม
ผิดพลาดขออภัยถูกใจขอมาอัพนะ
ใช่ครับเพราะว่าวันนี้ผมขอแบบอินดี้เลยครับเป็นตัวของตัวเองครับ
นี่ สุดยอดนะคือเละแล้ว
ได้เลยอะช็อกโกแลตเนี่ยได้เลยเนี่ย
ลาวาสั่งมากินโคตรฟินเลย
วันนี้ต้องขอบคุณทางร้านมากเลยนะครับที่ว่าให้พวกเรามาคือวันนี้แบบ
ใช่ เอื้อเฟื้อสถานที่เอื้อเฟื้ออาหารนะครับขอบคุณเลยนะครับ
จริงๆทุกอย่าง
แล้วก็
ขอบคุณจากใจเลยครับ
ติดต่อรับงานนะครับ
แต่งตัวร้องแต่ตีสามอะครับ
อืมร้านไหนที่สนใจให้เราไปแบบรีวงรีวิวอาหารอะไรเงี้ยบอกมาได้เลยนะครับ ติดต่อมาใน
ผมจะไม่นอนเลยครับ
คอมเมนต์มาในใต้ YouTube ได้เลยนะว่าร้านไหนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคือเราไปให้ฟรีเลยนะครับ
ครับ คือผมจะไม่นอนเลยครับผมจะแต่งตัวร้องแต่ตีสามเลยครับ
ใช่ เค้กนี่มันนุ่มมากๆเลยนะ อันนี้เป็นชั้นเลยเน่เน่เน่โอ้โหดูเนี่ย เป็นไงเป็นชั้นๆเลยช็อกโกแลตลาวา
ถ้าถ้ากูบอกว่ากูไม่เคยกินมึงจะเชื่อไหมเนี่ยลิน
โอ้โหจะเชื่อดีแบบวะ
จริงไม่ค่อยค่อยได้กินของดีๆหรอก
อืมกูก็ไม่เคยกินเหมือนกันเค้กอะไรเนี่ย
อืม มันมันแบบชั้นใครชั้นมันอะนะเนี่ยนะ
อืมดูเลยคนใหญ่ชอบกินแต่ใบไม้น้ำใบไม้ โรตี
โรตีอันนี้มาจากไหนโรตีว่าไปเลย
อินเดียปากีสถานเปล่ามาจากร้านเขานี่แหละ
ใช่ อืม
อืม
ก็พูดง่ายๆอย่างที่เราบอกคือเขาปรับปรุงอะไม่ใช่ปรับปรุงคือของมายังไงเขาก็มาปรับปรุงอีกทีนึงให้เข้ากัน
ใช่เป็น Asian twist อย่างที่บอกเลยอืม
จาก อืม ของอยู่ดีๆแล้วก็มาปรับปรุงให้มันดีกว่าเดิม
ใช่นึกว่าของอยู่ดีๆเอามาปรับปรุงให้มัน
ไม่ใช่มันดีอยู่แล้ว
อ๋อ
ครับนี่ที่มามาจากอิรงอิรักอิหร่านอิหร่านเอ้ยไม่ใช่อิหร่านไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ต้องต้องกินต้อง ดูดูให้ดู ร้านนี้หรือเปล่าที่มึงมีส้มอยู่ใช่เลยจำได้แล้ว อยู่ไม่ฟันกล้องมา ใช่เป็นอะไรที่แบบมากเลยเนี่ย
แล้ววันนี้เราก็นั่งอยู่กับพี่หญิงนะครับเจ้าของร้านดูปลาคาเฟ่นะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่หญิงมากๆเลยนะครับสำหรับเพื่อสถานที่ให้เราได้ถ่ายทำแล้วก็อาหารอร่อยๆทุกเมนูเลยนะครับเดี๋ยวเราจะให้พี่หญิงฝากร้านนิดนึงนะครับว่าร้านอยู่ตรงไหนครับพี่หญิง
โอ้โห นี่
ค่ะร้านดูปลาคาเฟ่นะคะตั้งอยู่คลองสิบหกนะคะเอ่ออำเภอบางน้ำเปรี้ยวนะคะตำบลดอนฉิมพลีนะคะหมู่สิบเจ็ดค่ะที่สำคัญนะคะเป็นสถานที่ที่ตั้งอยู่ในจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
คือแบบอยู่แบบธรรมชาติเลยใช่ไหมนี่คือแบบว่าผสมผสานเรื่องแบบเลี้ยงปลาเรื่องแบบชอบมากเลยอ่ะแบบ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วก็โดยส่วนตัวค่ะอยากให้ในชุมชนนะคะมีเหมือนเป็นคล้ายๆสถานที่พักผ่อนเพราะว่าในเขตเนี้ยก็ถือว่ายังไม่มีนะคะเราก็อยากให้แล้วก็คนในชุมชนก็ได้มาช่วยที่ร้านแล้วก็มีอาชีพสร้างรายได้ค่ะ
ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีมากๆเลยนะ
พูด
ร้านว้าวว้าวว้าวเลยนะ
ให้สิบเต็มเลยครับแล้ววันนี้แบบไม่รู้จะขอบคุณกี่สิบเที่ยวแล้วนะครับขอบคุณจากใจเลยนี่แบบ
ทาง ทางร้านดูปลาคาเฟ่ก็ต้องขอขอบคุณทางน้องลีแล้วก็คณะที่มาแวะมา
ครับผม
ครับ
ดูปลาคาเฟ่มากๆนะคะ
ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปเรานะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับทุกคน
แล้วอย่าลืมมาเที่ยวร้านนี้กันนะครับ
ใช่ครับไปแล้วนะครับทุกคนบ๊ายบาย